บรรยากาศถนนคนเดินนะครับ เย็นวันอาทิตย์ ที่ 17 หลังหวยออก บรรยากาศโดยรอบก็มีคนวิ่งออกกำลังกาย บริเวณทุ่งศรีเมืองอุบลนะครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งร้าน นะครับ แม่ค้ากำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อากาศเย็นมาก ตรงนี้จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองอุบลราชธานี ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลอุบล ตรงนั้นจะเป็นลานทุ่งศรีเมืองนะครับ อากาศยามเย็นถนนคนเดินอุบลราชธานีนะครับ ลมหนาวมาก คนเดินประปรายนะครับ ในช่วงของมาตรการโควิด ฝั่งโซนทางนี้จะเป็นร้านขายอาหารนะครับ อากาศเย็นมาก หนาวมากหนาวมากหนาวมาก หนาวมากเลยครับ น้ำมูกไหลแล้วโอ้โห ลมแรงมากเลยนะครับ ลมแรง ร้านแคบหมู หมูย่าง คน ไม่ค่อยมีเลย แม่ค้าเยอะมากนะครับ